โอ้โหสุดเต็มเอเคเลย สุดเต็มเลยเฮียลงเรือ
เดี๋ยวพี่เอาปืนออกไปยิงหน้าบ้านนะ มันมองเห็นปะ
ตายตายตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ซ้ำเลยซ้ำเลย เรือไม่หาย
อะไร
เรือ
ไปแล้วมั้ง มึงทำได้หลายปืนไหมดิ มันจะได้แบบมึงมีเยอะ โอ้ยเอ้ยปล่อยที่ไหน เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เรือเรือมา เรือคนนึง
ในเรือเหรอ
ไปหนึ่ง
แจ็คจะพังว่ะ
คือผมไปส่งฟิกแล้วผมก็ไปรับพี่
พี่ครับหอก่อนตอนนี้
เนี่ยครับอยู่เนี่ย
พี่จะไปไหนหรอ พี่จะไปไหน
ผมไปแลกไม้อะพี่
คือตอนนี้ไม้ศูนย์เลยวะไม่มีใส่เตาเลยอะ
ไอ้เฮียบ้านเราแม่งเอาเรื่องว่ะ พ่อบ้านฟิก เอาเรื่องจัดเลย
กำแพงมันขาขึ้นเคย
คนสักสสองเต็มตัวสองรอบสองกล่องสามกล่องก็ได้
ผมผมมาหมดบ้านแล้วหินนะ
เออเอาผลหมดเลย สเต็ก <laughs> สเต็กไปทีละหนึ่งเลยนะ
เออผมตั้งแต่มาทีละหนึ่งแต่หมดตัวแล้วนะสามกล่องอะ
เนี่ยมีตรงนี้อีกเนี่ย พี่เอามาเพิ่มกล่องหนึ่งนะเมื่อกี้
ก็คือถ้าเกิดผมตายก็นั่นแหละ
เออ
แตกอะแตกแบบแตกเลยอะหมดบ้านอะ
เอ็งมียาไหมเนี่ย
ไม่ได้เอามา
อ้าว
มาเอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยว
ถือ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 ทำตัวให้แข็งแข็งหน่อยเอาเสื้อผ้าดีๆไปใส่
หมวกก็ไม่ใส่โอ้โห
เอาเสื้อผ้าดีๆไปใส่เลย
อ่ะแล้วพี่อะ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 ใส่
<laughs>
ไม่ใช่ผม
อันไหนไหนมาเอาเฟกเฟก
พี่คนขับพี่คน
เออเดี๋ยว
มาเอาดิ
ขับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฟกมาดิ เฟกมาเอาดิ
โอเคผมไม่บวกไง
แต่ละคน
เดี๋ยว
ได้ของใหม่ดีของ
อะไรไม่ เติมมาดีมันเติมมาดี
อ๋อ
เอาแล้วตองไปไหนตองมานอนแล้วเหรอตอง
นอนนอนนอน เดี๋ยวผมไปรับพี่น็อตดีกว่า ไอฟิกน่าจะอีกนานแต่
ใช่รีบมารับแล้วแจ็คแตกด้วยแล้วก็ตัวด้วย
ใช่
แร่ไม่พอทำไงวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่สแต็กไง เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
มันอัปเกรดว่ะ
ไอ้เหี้ย
ดูฮอดูฮอดูฮอหน่อยดูฮอหน่อย
ไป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 
ไอ้รอรอมันขึ้นก่อนดีรอมันขึ้นก่อนดี
เดี๋ยวเราไม่ทันตามไม่ทันด้วยฮอไม่ได้มันขับฮอไม่ได้
ฟิกดูดิฟิก
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้ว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  เฮ้ยมันเลี้ยวขวาว่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยทางตรงเลย
สุทธิวัฒน์ปะเนี่ย
เหมือนมาทางเราเลยว่ะฮอเล็กอยู่ไหนวะ เฮ้ยนกกีได้อยู่นกกีได้อยู่พี่บินสูงพี่บินสูง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
<laughs> งานจองานจอ
นกกียิงนะนกกีนกกียิง นกกีปั๊มยาก่อนนกกีปั๊มยาก่อน
เอาอันนี้อันนี้ตายไอ้เอ้ย
ไหวอยู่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 
ไอ้ยหอระเบิดหอระเบิดเอ้ยมันมันยิงบุ๋งติดมันยิงบุ๋งติด มันยังตายไม่หมดมันยัง <laughs> มันเติมมิเลย
นกกี้นกกี้บ้องยัดนกกี้บ้องยัด
<laughs> เฮ้ยคนนึงคนนึงไอพี่ก้าวเหรอ
เอา
ดึงผมหน่อย
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงผมหน่อย
เพื่อนนี่หว่าเฮ้ย
ใช่เหรอ
ใครใครอยู่ตรงทางน้ำแข็งวะ
เพื่อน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 
ไอ้มาพี่ก้าวมาผมมาผมตี้ผมตี้ไหมพี่บอยมาตี้ใครมีตี้มาผมตี้
อันนี้แตกไอ้
ไหนไหน
อันนี้ไปขับฮออยู่ใต้ตีนมันนะดิศพมันเล่นที่ไหนวะศพเล่นมีอะไรบ้างสิ่งนี้นี่งมบ้าบอล
โอ้โหของเต็มเลยเฮียเนี้ย
สัตว์เอ้ยได้อัดคลิปเลย
Alice บอกเอ็นเอ็น
ตาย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 
ยิงยิงกระเป๋าด้วยยิงกระเป๋าด้วยนะ
ตายหนึ่งหนึ่งมาแตกมาแตก
พี่โดนโดนกี่ดูซ้าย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 กับพี่มา ต่อมาต่อ
ตาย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 
ตายตาย
อยู่บนหัวเราเว้ย
ไอพี่ซัดพี่ซัด ตายตายตายผมบนตาย
สวย
เฮ้ยมันบวกมันตายกันเยอะแล้วเว้ยต่อ เฮ้ยเก็บของดูตัวเปล่าเลยนะ
ผมไม่เห็นว่าพี่ต่อ
ตาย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 
สวยพี่
ชุดเหลืองเลย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สิบหกห้า
มาลงมาแล้วลง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายตาย
เออกำแพงไม้สามเหลี่ยมใหม่บ้าวิ่งเกินปะ
ตายหนึ่ง
เขาอะไรแบบแดงแบบว่ามา
กูรอให้ต๋อง
ต่อเซตที่ไหนเซตที่ไหน
ซ้ายซ้ายซ้าย
แล้วมันวิ่งมันวิ่ง
มันโถมต่อมันโถมต่อถอยก่อน ชุดเหลืองต่อต่อชุดเหลืองเข้าซ้ายถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ตายหนึ่ง
ได้ทางแล้ว
ตายหนึ่ง
ต่อยื้อไว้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 เข้าหลังให้
เอาป่ะเอาป่ะกูเอานะ
เอาดีดิ
มันปีนมันปีนขึ้นเขาดูแล้วมันปีนขึ้นเอ็มดูแล้วปีนขึ้นเขาดูแล้ว
พวกเขาตายพวกเขาตายเป็นคนตัวปีนะสามแล้วสาม
พี่ก็โยนแล้วก็โยนไอเคพี่
เนี่ยพี่ยิงไม่ได้หรอพี่พี่ต่องยิงก็ไม่ได้หรอโล่ง
โอ้ตายวิ่ง
ใครมีปืนในอาโพสอะ ชุดเหลืองตายชุดเหลือง
ใช่ใช่ใช่
กระแพงไม้ตัวมึงต่อกระแพงไม้ที่วางปิดกระแพงหินนะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง โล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 
ตายตายล้ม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  ตัวนึง
มีมีตัวเปล่าอีก ตัวเปล่าเก็บศพ ไอ้โดนนัดไอ้กระเพง ตายไอ้หัวแตกหัวแตก
สองนัด
ตายหนึ่ง
มาลองสเปรย์ขวาพี่มาลองสเปรย์ขวาขวาด้านอยู่ขวาด้านอยู่
มองให้หน่อยแป๊บนึงนะ
ตายตัวขวาตาย
ระวังหลังเข้าลูกกี้ระวังหลัง
อุ้ยอีกสองคน
ไม่มีเสียงร้อยกูโลกูโลกูโลถือถือปืนล้อหน่อย
ครับอยู่
ตายตาย เดี๋ยวกูยิงให้กระเพงเนี้ย
โอ้กูตายแล้วนะกูตายแล้วนะ
กระเพงตายกระเพงตายกระเพงซ้ายตาย
เขาเข่าชินจังเข่าชินจัง เอฟสองเข่าชินจัง
ซ้าย ตายหนึ่งไม่ตายตายหนึ่งเดี๋ยวตัวนึงเมื่อกี้ ซ้ายเมื่อกี้ลงซ้าย ไม่มีเหรอวะหมดแล้วงั้นนะ
เข่าเข่าชินจังอ่ะมีมีคนเก็บศพกู มีคนเก็บศพกู
เอาเอ็มทูก่อนเมื่อกี้แล้วอะ
พี่มันเกมกูเว้ย
เข้าหัวเอ็มทูเข้าหัว เอ็มทูเข้าหัวแล้ว
นะ
อ๋อเดี๋ยว
มันหดดันมาบ้าพี่ต่อ
ข้างบนสองตัว
ยัง
พี่เจ็บพี่เจ็บ
เอ็มเอ็มเอ็มผมเอ็มผม
กองแพงแล้วยังอยู่แล้วเพนด้า
พี่ขึ้นก่อน
โอ้เอ็มทูสามไปแล้วฮัลโหล
เอ็มทูล้ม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 
ตายตายตาย
เพื่อนมาดันมาเพื่อนมาดันมา
มันมีสอง
บนหัวพี่เพนด้า
จะได้จะได้จะได้
ไอต่อวางกระเพงหลังก่อนหลัง
เฮ้ยหน้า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 
ไอต่อวางกระเพงหลัง
มีกระเพง
ไม่ต่อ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 ลงมา
พี่เดพี่เดมทู
ไม่พี่ไม่มีปืน มันอยู่ตรงกระเพงพี่เลยเพนด้าเนี่ยยิงดิ
นัดตัดนัดตัดนัด
ตายตายตายพี่
ยังไม่ตายยังไม่ตายตัวตรงกำแพง
ตายเหรอ
มันมี
ตรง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 ต่องก็ตายแล้ว
มันมีอีกตัวหนึ่งนะ
ไอ้
ขอปั๊มยากันพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึงกระเพงกระเพง
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
ตาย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 โดนตอนตัดไม่ได้เต็มอ่ะ
ดูเต็มอยู่
โอ้ตกใจที่ลูก
เคลียร์ศพแล้วเคลียร์ศพแล้ว
เฮ้ยเอ้า
โทษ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 มาเก็บศพ
ไหนศพไหน
ศพศพนกกี้ยังไม่มีใครเก็บเลยพี่เก็บเอเคมา
เก็บเองเก็บเอง
อย่างมันนะ
เอ้าเหี้ยหนาวตายว่ะ
เอ้า
ตามมาแล้วโหลขวา
เฮ้ยบนหัวตายหนึ่ง
เฮ้ย หน้าเราหน้าเราไอ้ต่อหน้าเรา
หน้าโล
สองสองนัดสองนัด
เฮ้ยเฮียหลังที่ตัวมันเขาวะน่ะ
หินหินใต้น้ำพี่หนึ่งตัวตายยัง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ยัง
เอ้าพี่ปิดกระแพงบังผมไหม
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไม่ต้องชาร์จไม่ต้องชาร์จ
เข้าหัวเลย ไม่ตายอย่าตายนะ
โดนนั้น โดนนั้นหนึ่ง
หน้าพี่เจอเลย ตายหนึ่งบ้านหัวตาย
สวย
ตาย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 
ดันเลยดันเลย
พี่ไอพี่ตัวหนึ่งพี่สอง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตายตายขวาตาย
ดันดันเลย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 
ตายเอ็มทูตายเอ็มทูตาย
เปียอยู่หน้าถ้ำเลย
ใครยิงวะหน้าถ้ำสองตัวบอลยิงหน้าถ้ำปะสามตัวหน้าถ้ำสามสามตัว
ไหนตัวไหน
ตัวบนก่อนก็ได้
ได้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 
เหมือนตายหนึ่งตัวหลังตายหนึ่งเหมือนตายหนึ่ง
สองตายผมพี่
เข้าหัว
ไอ
หัวแตกหัวแตกเจ็บไปนึง
หัวตัวฝั่งซ้ายหัวตัวนะน้องกี่
สไนโดดหนีแล้ว
ไม่ได้อยู่หน้าถ้ำแล้ว
ตายตายตายตัวกินเก็บ
หลังกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเออพี่
วิ่ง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 
ตาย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 
ดึงเลยมัน
สองฟังฟัง
ไอ้บอลหลังบอลบอลหลัง
ตาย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 
โอ้โห
ตายตายข้างล่างตายแล้วมันวิ่งอ้อมหัวมาอีกสอง
เนี่ยข้างหน้าเรา
ตายหนึ่ง
อยู่นั่นไง
กระเพง
เจ็บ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 
ต่อถอย
ตายหนึ่ง
อยู่ซ้ายต่อตัวนึง
ตายสองตายสองตายสองเดี๋ยวสองตัวเดี๋ยวสองตัว
พี่จะกลับเพื่อกลับ
ตายหนึ่ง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 
ขอกระสุนหน่อยดิ
เอ็มทูตายเอ็มทูตาย
มามาตองตองข้างล่างตองเอาคนละตัวกันดีกว่าไอ้ตองเอาตัวไหนวะน่ะโอ้มันหลบความยาวแล้วว่ะไม่วัดว่ะ
ตายสอง
ใช่เหรอ
ลูกหมดตายหนึ่งละเดี๋ยวตัวนึงตัวนึง
ตัวนั้นโดดตัวนั้นโดดเอาตัวโดดนี้ตัวโดดนี้
พี่ต่อแมวไม้
ตาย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 
วิ่งเข้ามาพี่ทำไงต่อวะต่อ
เล่นรอบบ้านไง
ป้อมปืนยังไม่พัง
ตายหนึ่ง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 
มันไม่ทราบบ้านแขมนะ ตายหนึ่ง
มันยังมันต้องเอาพี่ฟิกต้องเอาไปปิด
มันเอาตายดีละ
ไม่มีกำแพงว่ะ
พี่สวยยิงยิง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยิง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 ตายเอ้มาเถอะพี่เราไหวเราไหวเราไหว
ตาย น้ำว่าไหวนะ
ก็ดูแบบ
ว่าป้อมปืนยังไม่เคลียร์
ไม่ตอบนะก็ดูก็ดูหน่อมแหนมมันไม่ยิงอ่ะ
เขาบอกว่าไอแคทว่ะ
เสียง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 โอริโอเลยเนี่ย
อุดติดต่ออุดดิอุดดิ
เขาบอกว่าเอาอมาเลยดีกว่า
พี่อุดพี่อุด
ยักษ์กำลังจะมา ตัวเปล่า
ออกไปเล่นข้างนอกได้ปะรอตอนนี้
ได้ได้เรือเรือเรือไม่กี่ตัวแล้ว เต้าดีกูดิ
ถ้าวางเตียงไว้เว้ยเตียงใหญ่ไม่มีอะไรปิดเลยสร้าง
ตายสองตายสอง
สวยสวยเรือเรือกระแพงหน้ามึง เรือกระแพงหน้ากระแพงเยอะๆต่อตัวเดียวเจ็บเจ็บหนัก โยนมันโยนซีโฟทิ้งแล้วมั้งตายอีกหนึ่งตัวเปล่าตาย
ตาย
หมดปะ
มันทิ้งบ้องไว้ข้างหลังเต็มเลย ตรงศพที่กัน
หมดแล้ว
ทีมเลย
<laughs>